สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูนะฮะมือถือนะครับตระกูลนะ S Series นะครับ ก็จะมีบอกว่าคุณซื้อแล้วรุ่นไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมกันนะฮะของทาง dtac ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบอกว่าถ้าใครพิเศษซื้อ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series นะฮะเริ่มเพียง เก้าพันเก้าร้อย นะฮะ แล้วก็ขายเครื่องเก่านะฮะเท่ากับราคา Remobit นะฮะ ก็คือเขาเรียกว่าเอาเครื่องเนี่ยแลกกันนะ เครื่องใหม่ เดี๋ยวยังไงตรงนี้เนี่ยก็คือจะต้องสอบถามทาง dtac อีกทีนึงนะ เพราะเงื่อนไขเยอะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องเนี่ย หลักตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ว่าเป็นยังไงฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นอันนี้เยอะเลยนะฮะ รอมฮะ แปด แล้วก็ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ราคาปกตินะฮะ คือขาย สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก็แน่นอนนะฮะ เรามาดูราคาเป็น ลูกค้า dtac เนี่ยครับ ราคาแพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า เรานะฮะ ก็ถ้าเป็นลูกค้า dtac อยู่แล้ว สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับ ก็ราคาเครื่องลดมาลงมาประมาณ สี่พัน นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเป็น Gold Member อยู่แล้วนะครับ ราคาเครื่องจะลดลงอีกเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ฮะ ตรงนี้ สำหรับใครที่เป็น Gold Member นะฮะ ซึ่งผมเป็น Gold Member อยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดผมซื้อเนี่ยก็จะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย เดี๋ยวมาดูอีกนิดนิดนึงนะฮะว่าพอ เป็นรุ่นนะฮะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะฮะ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะฮะ นี่คือราคาเต็มของเครื่องนะครับ ก็ มาดู หกร้อยเก้าสิบเก้า กันนะฮะ ก็จะอยู่ที่ Gold Member นะฮะ อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ก็ถือว่าราคาเนี่ยลดไปเยอะนะฮะ ถ้าใครคิดว่าชอบอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้ อืม นี่นะครับ ก็จะมีสองราคานี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู เอส ยี่สิบเอ็ด ต่อนะฮะ ว่าสำหรับ ลูกค้านะครับที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่า สนใจฮะ ลูกค้าอายุน้อยกว่า สิบสอง เดือนนะฮะ ก็ หกร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ราคาเครื่องนะฮะ ค่อนข้างต่างกันนะฮะ สำหรับ เอ่อ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบแล้วครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ หกเก้าเก้า แล้วคุณคิดว่าเนี่ยแตกต่างจากราคาเครื่องที่เปิดตัวมาเนี่ยอยู่ประมาณ สี่พัน บาทนะฮะ แต่ตรงนี้ต้องชำระล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าถ้าคุณชอบตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ซีเรียสนะฮะ เพราะว่าสุดท้ายก็คือมาจ่ายอยู่ดี ต่อมาฮะ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Plus ก็คือจะจอใหญ่กว่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ราคาโดดเลยครับ พอเป็น Plus นะฮะ จะเป็น สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ หกร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งถ้า หกร้อยเก้าสิบเก้า ราคาเครื่องอยู่ สองหมื่น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ก็จะเป็น หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ถ้าเป็นลูกค้า dtac นะครับ เดิมอยู่แล้ว สิบสอง เดือนเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าบริการอะไรเลย ก็ถือว่า ลดมาเป็นหมื่นเลยนะฮะ ตรงนี้ เก้าพัน นะฮะ ประมาณ เก้าพัน เลยทีเดียว อันนี้ผมก็เริ่มน่าสนใจ เพราะว่าราคาเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวบนเนี้ย ก็แตกต่างกันเยอะนะฮะ เพราะว่านี่ยังไม่ถึง สองหมื่น นะฮะ ถ้าเป็น Gold Member ครับ แต่อันนี้เนี่ยคือราคาอยู่ที่ขึ้นมาเนี่ยก็แตกต่างกัน ห้าพัน ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่นะครับว่าตอนที่คุณเลือกนะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยคุณมองยังไง ต่อมานะครับก็จะเป็นนะฮะลูกค้า dtac อายุนะฮะใช้งานน้อยกว่า สิบสอง เดือน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกเลยนะฮะว่าเอ่อจะต้องเขาเรียกว่าเขาเป็นลูกค้าย้ายค่ายเนี่ยเขาแบบโอ้โหให้ส่วนลดเพิ่มอีก หกพัน บาทนะฮะ แต่จะต้องเป็นทาง dtac Online Store นะฮะตรงนี้เท่านั้น เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์หน้านี้ไว้ให้เลยนะฮะ เผื่อใครสนใจนะฮะส่วนลดโดนจริง ก็อันนี้ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ แพ็กเกจนี้ก็คือราคา สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ซึ่งถ้าเทียบกับราคาเต็มนะฮะ ผมมองว่าต้องย้ายค่ายเท่านั้นนะฮะ ตรงนี้บวกเพิ่มนะฮะ บอกไว้เลยนะฮะ แล้วก็ชำระล่วงหน้าด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ตัดสินใจจริงๆนะฮะ ฟังเสียงก็ต้องไปคิดเอาเองแล้วครับ อ่า Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ย เมื่อสักครู่นี้ผมเป็น อ่า S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะฮะ ก็จะเป็นตัว อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะฮะ เดี๋ยวเราดูตัวนี้ สามหมื่น อันนี้คือเครื่องเกือบ สี่หมื่น นะฮะ สามสาม สามเก้าเก้าร้อย นะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าเป็น หกร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย คือเครื่องคุณเนี่ย ก็ถือว่าเป็น Gold Member นะฮะ ก็คือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะฮะ ซึ่งซึ่งจริงๆ สิทธิ์ Gold Member ดูไปไปมาๆนะครับ ก็มาส่วนลดได้เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ลูกค้า dtac เนี่ย ก็คือจ่ายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้า สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่า โอ้โห หกร้อยเก้าสิบเก้า นี่ แล้วกับที่เป็น Gold Member นะฮะ เป็นลูกค้า dtac อย่างยาวนานนะ ผมนี่ลูกค้า dtac เป็น สิบ ปีนะฮะ ไม่อยากจะคุยเลยฮะ ตอนนี้ขอคุยสักนิดนึง เดี๋ยวไปดูตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกนะฮะ สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ย เขาจะบอกว่าราคา Gold Member อยู่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ แล้วก็ตัวของลูกค้า dtac เนี่ย ก็คือ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย ถ้าเป็น หกร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าขยับขึ้นมานะฮะ ก็อยู่ราคาเครื่องอยู่ประมาณแนวเกือบ สามหมื่น นะฮะ เช่นกัน ตรงนี้เนี่ยก็ต้องพิจารณานะฮะว่าท่านใช้เพียงพอหรือเปล่านะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมมาดูลูกค้า dtac นะครับ ที่สมัครใหม่นะฮะ เปิดเบอร์ใหม่นะฮะ ก็ราคาเครื่องไม่แตก ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเป็น หกร้อยเก้าสิบเก้า แตกต่างกันเพียงแค่แบบประมาณ อ้อดูอีกทีนึงก็เยอะนะฮะ แต่ก็นั่นแหละครับ ต้องเป็นย้ายค่ายนะครับ รับส่วนลดเพิ่มจะดีกว่านะครับ ตรงนี้ ไม่อย่างนั้นนะครับ ก็ราคาเครื่องสูงเลยนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวต่อตรงนี้ครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับตระกูล เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นผมนะฮะมองนะครับ ผมจะเลือกใจผมที่ผมอยากได้นะครับ ก็อยากจะลองเป็นจอใหญ่ไปเลยครับ ก็คือเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นตัวเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะราคาเนี่ย สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ก็ยังรู้สึกหนักใจอยู่นะฮะ เพราะว่าแต่ว่าเนี่ยราคาลดประมาณ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ส่วนถ้าเป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ยังราคายังไม่ค่อยโดนใจฮะ อันนี้คือลดมา หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังตังหงิดตังหงิดใจนะฮะ แต่ก็ถามว่าถ้าผมเนี่ยอยากจะเลือกซื้อรุ่นณเวลานี้พอดีนะฮะ ผมก็จะเลือกรุ่นนี้แหละฮะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเมมผมใช้พอนะ เพราะตรงนี้เนี่ยเขามีเพิ่มเมมให้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ผมใช้พอ ก็ถือว่าดีอยู่เลยทีเดียว ก็ถ้ายังไงนะครับ ก็เกิดใครมีคอมเมนต์นะฮะ ในรุ่นนี้ใครอยากจะคิดว่าชอบแบบไหนยังไงก็คอมเมนต์นะฮะ แชร์กันได้ แล้วก็ยังไงนะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจฮะ ให้กับทางช่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ